มาดูไข่ กบไข่นะครับ นี่นะครับ หลักการง่ายๆครับ เมื่อเราจับ กบตัวผู้ตัวเมียไว้ด้วยกันตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น มันก็จะจับคู่กันนะครับ ทีนี้ตอนเช้ามา มันก็จะ ออกไข่นะครับ โดยที่ <coughs> ตัวผู้ใช้ขาหน้า กอดตัวเมียไว้เพื่อรีดไข่แล้วตัวเมียก็ มุดลงไปในน้ำนะครับ มุดลงไปน้ำแล้วก็ปล่อยไข่ออกมา ปล่อยออกมาเสร็จ ตัวผู้ก็ปล่อยน้ำเชื้อตามนะครับ นี่ตัวนี้นะออกไข่มาตั้งแต่ดูมาสิบกว่ารอบได้แล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าตัวเมียอยากจะออกแล้ว อยากจะออกอยากจะหยุดออกไข่แล้วแต่ตัวผู้ไม่ยอมปล่อยนะครับ ตัวผู้รีดน้ำเชื้อเก่งมากครับ ดูครับมาดูไข่ที่ ดูไข่ที่ปล่อยออกแล้วนะครับ ไข่ปล่อยแล้วก็จะลอยอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับน่าจะได้ประมาณ สามสิบสี่สิบใบหรือมากกว่านั้นนะครับ อันนี้คือ ไข่ที่ปล่อยออกไปนะครับ นี่นะครับ ใช่หมดเลยนะครับ ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว ปล่อยล่าสุดนะครับ ที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ น่าจะน่าจะใกล้หมดแล้วครับรอบนี้ เพราะ เพราะคู่นี้ปล่อยไปเยอะมาก ไข่กบ ดูไข่ที่ปล่อยออกมาล่าสุดนะครับ เป็นนี่นะครับ นี่คือปล่อยเพิ่งปล่อยออกมาเมื่อกี้นี้นะครับ ไข่ก็จะลอย ประมาณ สี่สิบห้าสิบฟอง นี่ครับดูครับกำลังจะออกนะครับ น่าจะไข่หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ออกแล้ว เมื่อแต่ละเป็ด ชอบอ่ะ เหมือนว่าตัวเมียพยายาม ดิ้นหลุดให้หลุดนะครับแต่ว่า ตั้งแต่ดูมาตั้งแต่เช้าออกไปสิบกว่ารอบแล้วนะครับ ตัวเมียตัวนี้ ส่วนตัวอื่นก็หยุดครับหยุดออกแล้ว แล้วก็คงทยอยปล่อยไปเรื่อยๆครับดูแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่ห้าคู่นะครับ